สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะที่รับชมผ่านทาง Facebook Live เพจทั่วไทยนิวนะฮะ และขณะนี้หลวงตาบุญชื่นกำลังจะให้พรนะกับญาติโยม
แล้วก็ตั้งใจรับพรเนอะ ทุกคนตั้งใจรับพรน้ำตาใช้พร ถ้ากินข้าวอยู่ก็อดเอาก่อนเด้อ ยะถาวริวหาภูราปริปุเรนติสาคลัง พวกน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวเมวะอิโตทินาเปตนาอุปกัปปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น อิสิตังปริตังตุมัง ขออิทธิผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว อิปเมวะสมิสตุ จงสำเร็จโดยสัพพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปา ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนรโสยถา เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณิโชติลโสยถา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจัญไรทั้งปวงจงบำราดไป สัพพะโรโควินัสสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีริสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง ตามสี่ประการคืออายุวนะสุขาภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอนุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ
สาธุ สาธุสาธุ
ตาขออนุโมทนาเอาส่วนแห่งบุญเอาส่วนแห่งธรรมที่อาตมาได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีหากไม่ว่าบุญกุศลอันใดเกิดขึ้นในการประพฤติในการปฏิบัตินี้ขอญาติโยมจงมีส่วนร่วมในบุญกุศลอันนี้หากไม่ว่าท่านมีทุกข์มีโศกมีโรคมีภัยความนาบุญกุศลอันนี้จงไปทำลายสิ่งเหล่านั้นให้ทุเลาเบาบางลงหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยนำพาชีวิตของท่านไปสู่ความเจริญงอกงามในศีลในธรรมในหน้าที่การงานยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนด้วยเทอ
ส
ส
ญ
าธุ
าธุ
สาธุสาธุอนุโมทนามิ
สาธุ สาธุ
เอาของมาถวายเอาตั้งซ้อนกันเร็วเดี๋ยวน้องตาจะเดิน ญาติโยมนั่ง
นะครับ
ตั้งไว้ตั้งซ้อนกันเรียงซ้อนกันเลย
หลายคนหลายท่านที่มาทีหลังนะฮะ
แล้วก็จับไว้
ก็นำสิ่งของต่างๆนะฮะมา
น้องตาไปก็จะรับประเคนให้
รอถวายหลวงตาบุญชื่นนะฮะท่านก็จะเดิน รับ ประเคนนะฮะแล้วก็ให้พร ญาติโยมที่มา ร่วม นะครับในงานทำบุญถวายสังฆทานประจำปี 2564 ในครั้งนี้นะฮะ แบบดีที่ได้ลำโพงนะฮะเป็นลำโพง ที่มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับจึงมีเสียง แหมไม่งั้นนะไม่มีเสียงเลยนะฮะ แม่เด็กนี่ร้องเกี้ยวเลย <laughs> เด็กอ้วนง่วงนอนฮะมา โอ้โหเป็นไรร้องไห้แล้วลูกเอ้ย <laughs> นะหลวงตาบุญชื่นท่านก็กล่าวนะฮะสาธุอนุโมทนาบุญ นะครับแล้วก็ใช้ไม้ เคาะให้พรนะฮะแหมไม้เนี่ยเป็นไม้พยุง แล้วก็พันด้วยผ้าเหลืองนะฮะท่านก็ตั้งจิตอธิษฐาน ไว้กับผ้านะฮะไว้ให้พรกับญาติโยมลูกหลานนะฮะ นี่ก็มีพี่สุริยานะฮะ เดิน ตามนะครับข้างๆมีเสวินะฮะมาแล้วก็มีเนี่ยคุณติงลี่จากหน่วยกู้ภัยอโศก นี่ก็จะเห็นหน้ากันบ่อยครั้งตอนที่ท่านออกจาริกธุดงค์นะฮะ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะเช้าวันนี้นะครับ 28 พฤษภาคม 2564 ณ บริเวณที่พักสงฆ์ของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะฮะบ้านเสาเล้าใหญ่ตำบลโพนสวรรค์อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมนะฮะ ก็สวัสดีพี่น้องจากต่างประเทศที่รับชมอยู่ในขณะนี้ด้วยนะฮะร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันนะฮะ วันนี้ต้องบอกว่าต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนนะฮะ จากทุกๆจังหวัดนะฮะทั้งในเขตอำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมแล้วก็จังหวัดต่างๆที่เดินทางมาร่วมงานบุญครั้งนี้ รวมถึงที่มาจากนะครับ ต่างประเทศ นะครับ มา ต่างประเทศเนี่ยไม่ได้มาแต่ส่งใจมานะฮะมาเมื่อกี้นี้พูดติดไปหน่อยพอดีมัวแต่หันไปมองข้างหลังจะล้มนะฮะ นี่ก็เป็นทางเดินสวรรค์นะฮะนำทรายมาเททางกัน นะครับก่อนหน้านี้ประมาณสัก เกือบไม่ถึง2 อาทิตย์ฮะอาทิตย์กว่าๆนะก็ร่วมบุญกันไปนะฮะ
ครับก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นพิธีในวันนี้นะครับ ตามกำหนดการ นะครับ 8:30 น.พอดีนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็ต้องขอ
เมื่อกี้นี้นะฮะวิ่งมาไลฟ์สดเกือบไม่ทันเนื่องจากว่า
ขอบพระคุณ นะครับญาติธรรมทุกท่านนะครับที่มาได้ร่วมงานในวันนี้แล้วก็ให้ความ
ลูกศิษย์กำลังทานข้าวกันอยู่อยู่ๆหลวงตาท่านเดินออกมานะบอกเดี๋ยวมาให้พรแล้วก็มารับ
ร่วมมือกับทางราชการเป็นอย่างดี นะครับ ท้ายที่สุดนี้นะครับก่อนจะกลับนะครับ
ให้พรข้างนอก แหมทันพอดีโอ้โหมาแล้วจะร้องไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องร้องไห้
ขยะนะครับ ขยะที่ท่าน ทำให้เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ
สาธุโอ้
เอาใส่ตะกร้ากลับไปทิ้งที่บ้านด้วยนะครับ
นี่เห็นไหมโอ้ แหม
ขวดนมขวดน้ำถุงนั้นถุงนี้นะครับ
ร้องไห้อยู่พอหลวงตามาไม่ร้องแล้วเก่งมากเลยเนี่ยโห
รบกวนเอาใส่ตะกร้าเอาใส่ กระม่องนะครับเมื่อบ้านไปนำด้วยครับเด้อเอาไปทิ้งซ้อยกันครับอยู่ทางสำนักนี่ก็โอ
อ้าว้
ยขยะกระไรนะครับได้เมียนเอากันนะครับ
ไม่ได้เคาะนะไม่มาล่ะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในเด้อ
ผู้ใดบ่เฝ้าเมื่อกับเมียนถ้วยเมียนซามล้างถ้วยล้างซามซ้อยกันทั้งหน่อยนะครับเด้อนะครับผู้ใดมีเวียกมีงานกับเมื่อก่อนก็ได้นะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับถุงพลาสติก
นั่งรอแล้วนั่งล้อมเลยเร็วเร็วต่อหันหน้ามาหันหน้ามา
นะครับเด้อของไม่ออกทั้งหลาย
หันหน้ามาหันหน้ามาจ้าหันหน้ามาอ้าวนี่หน่วยกู้ภัยพิษณุโลกเนี่ยโอ้โหขอบคุณมาก
ไปทิ้งซ้อยกัน ทิ้งแล้วนะครับเนาะ
มาช่วยกันตั้งแต่โน่นนะฮะ
เอาละครับขอบคุณทางโดยสวัสดิภาพนะครับท่านต้นกับเก็บเพื่อนของที่บ้าน
ท่านเดินธุดงค์ หน่วยกู้ภัยอโศกมานั่งรับพรเลยแล้วน้องๆหน่วยกู้ภัย
อนุโมทนาสาธุอยู่ดีทุกคนครับผมสวัสดีครับ
นั่งเลยลูกนั่งเลย ผมด้วยครับหลวงปู่ <laughs> เดี๋ยวผมก็ขอพรท่านหน่อย มานั่งมานั่งมา มานี่นี่มานั่งข้างผมนี่เร็วเร็วตรงนี้นี่ตรงนี้นี่มานั่งนี่ ปู่ครับขอพรหน่อยครับ
นาบุญั
คร บสาธุครับ
สาธุสาธุ สาธุ
นี่พี่สาวมาจากพิษโลกครับที่เจ้าของพระพุทธชินราชที่ผมมาถวายอ่ะเนี่ยองค์นี้เนี่ย
มาถึงเมื่อกี้เนี่ย
มาเพิ่งมาถึงเมื่อเช้ามากับกู้ภัย
กินข้าวยังเนี่ย
แล้วพัตตา
มาแล้ว
จ้ะ ดีใจ
เป็นบุญแล้วดีใจ ดีใจดีใจ
ดีใจจ้ะ
เอออ้าวเป็นบุญแล้ว อ้าว
ไป
รับบุญกันไปเนาะอ้าว ฝนจะตกแล้วโอ้โหฝนตก
ฝนตกอุ้ยหลวงตา
เอ้าพอเสร็จ หลวงตาท่านเดินให้พรเสร็จเข้ามาข้างในนี่ฝนตกเลยฮะหมอต้นทานข้าวด้วยครับหมอต้น
พอหลวงตาก้าวเข้านี่ฝนตก
เอ้าฝนตกแล้วครับ
ฝนตกเหรอ
มาอีกแล้วเอาฝากมาอีกแล้ว
โอ้โหขอบคุณมากฮะอันนี้นี่ฝากใครฝากมาฮะเนี่ย
นึ่งปลา
กินไม่หวัดไม่ไหวแล้ว
ทางแก๊งเดิมแล้วแหละครับ
ฝากมาให้ใครบอกก่อน
ให้ทั่วไทยนิวแหละครับให้พี่นั่นแหละครับผม
ฝากให้ทั่วไทยนิวเอ้าเดี๋ยวถ้าผมอ้วนมาเดี๋ยวจะตามตัวถูก